ให้ดูไหมคะแป๊บเดี๋ยวเอามาคืน แม่เราซื้อไหมคะมาให้แล้ว
น้องกิตวัน
ทุกคนเออ
โอ๊ยทำไมไหน
เป็นเหมือนเขาเลย
ไปไหนกันนะลูก
โอ้ยต้องเป็นไหม
สวัสดีค่ะหรือยังเอ้ยสวัสดีครับ
ตายกับเพื่อน ยังไง
ต่อไหม
ป่ากางเต็นท์อยู่ฝั่งนี้ ไม่เดินไปตรงรถนะลูกอันตรายมานี่ดีกว่าครับ
ไฟอยู่ไหนอ่ะ
ป้าอยู่ฝั่งนี้ครับลูกว่าจะเอาอะไร
เจ้าของ
แล้วก็อันนี้ ขอกะอันนี้แทงมาเลยเมื่อกี้ นั่นแหละ อ่ะอ่ะรับมาเลย ไม่ไม่มันเข้าได้สองทางเลยอะไร เดี๋ยว ใช่ และอันนี้มันอยู่ตรงไหนครับ
ทำอะไรเนี่ย ไม่ไอเข้ามาก่อนรับเราเราจะโพสนะ อันนี้คือห้องรับเรา มาเร็ว
ฮะ
มันเก่าแล้วเหรอแล้วก็เขาย้ายบ้านเนาะมันเก่าแล้วเหรอเฟอร์นิเจอร์บางคนเอา ขอตกลงกันเล่นเถอะเออใส่ได้กินกล้วยเหรอ ไปด้วย สไลด์
ขนาดถึงขั้นที่แบบว่ายิงยิงคนตายนี่ก็ไม่ใช่แล้ว
ไปด้วย นี่มันใจ ไปด้วย ลูกคอนเทนเนอร์ โอ๊ย เฮ้ยนั่นมันแค่แปดทำไมห้ามออกนอกบ้าน โอ้โหแปดไปห้ามออกเฮ้ยง่ายง่ายง่าย เฮ้ยไปดูรถเขานะน้องกินไปเร็วน้องกินคะเลือกไปตรงนู้นอ่ะง่าย อันนี้ง่ายเกิน เอ้ยใครจะมาเล่นวิ่งได้ บ้านไหมเล่นเล่นเล่นชาวบ้านเฮ้ยเล่นแบบไหมคะไหม ได้ใครเป็นเออเรา ใครอยากเป็น
เล่นซอมบี้ไหมล่ะ
เจ้าของเป็น สตีฟอยากเป็นสตีฟอยากเป็นอเล็กผมอยากเป็นฮีโร่บาย
<laughs> ภาษา